ใส่ข้าวสารแห้งตักบาตรเทโวครับ วันนี้เราจะไปตักบาตรเทโวกันครับ เช้านี้นะครับ วันตักบาตรเทโวหลังจากวันออกพรรษาก็จะมีการตักบาตรเทโวนะครับ วันนี้เราไปทำบุญกันที่วัดหน้าพระธาตุพนัสนิคมครับ วัดแถวบ้านครับ มีเทวดาสวยงามนะครับ งานตักบาตรเทโวก็เป็นงานที่เกิดขึ้นหลังจากวันออกพรรษานะครับ ประเพณีทำบุญตักบาตรหลังจากวันออกพรรษา 1 วัน เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากจำพรรษา 3 เดือน เพื่อโปรดพระพุทธมารดา คำว่าเทโวมาจากคำว่าเทโวโรหณะ ซึ่งแปลว่าการลงมาจากเทวโลกของพระพุทธเจ้านั่นเอง ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำบุญ และบำรุงพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไป ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม สาธุ